สามอนิเมะนะคะที่พี่เนี่ยรอติดตามมากที่สุดนะคะในปี สองพันยี่สิบห้า เอาไปนว่าแค่ในซีซั่นนี้ก่อนละกันอ่ะเดี๋ยวจะเคลมว่าทั้งปีเกินไป
ครับ
เอาแค่ช่วงที่กำลังมาในช่วงนี้ก่อนดีกว่า
อ่า
อ่ะทีนี้เรื่องแรกเนี่ยจะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าฉันอะรอเรื่องนี้มากๆเป็นเรื่องที่ฉันชอบมากๆพอมันมาปุ๊บเนี่ยฉันเข้าไปดูเลยนะคะนั่นก็คือสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงภาคสองนั่นเองค่ะ
อืม
ถามว่าทำไมฉันถึงรอเรื่องนี้มาก เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะแนวแบบว่าโชโจบวกสืบสวนสอบสวนที่
ครับ
สนุกมากๆ แล้วก็ถูกจริตมากในรอบหลายปีที่ผ่านมา
อืมอืม
ต้องบอกกันเลยนะว่าอนิเมะโชโจสไตล์เนี้ยมันหายากมากๆแล้วอ่ะในปีในปีหลังๆอ่ะคือทุกทีอ่ะมันจะเป็น
จริง
feel แบบเป็นเนื้อหาแบบสบายๆชิลๆอะไรประมาณเนี้ย
อืมหวานแหววอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วมันไม่ได้มีเนื้อหาที่ซับซ้อนแต่เรื่องเนี้ยมันต่างจากเรื่องอื่นมันทำให้เรานึกถึงอนิเมะแบบว่าแนวเก่าๆอย่างเช่นเอ่อเรื่องไอ้ กู้บัลลังก์ราชามังกรแดงที่นางเอกเก่งๆแล้วก็ฉลาดฉลาดอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้สนุกมากโดยเรื่องย่อของเรื่องสืบคดีปริศนาหมอยาตลับหงแดงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งนะคะที่เขาเนี่ยชื่นชอบการแบบว่าทดลองยาพิษทดลองยาอะไรประมาณนี้ก็คือเธอเนี่ยจะอาศัยอยู่ในบ้านที่เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อโคมแดงอะเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ
อืม อืม เป็นย่านโคมแดง
ย่านโคมแดงอะแล้วก็จะดูแลผ่านแบบว่าเอ่อเขาเรียกอะไรนางก็จะมีหน้าที่คอยแบบว่าช่วยเหลือส่งของนู่นนี่นั่นให้กับทาง
เออ อืม
เขาเรียกแม่อะไร
อ่า
แม่ใหญ่แม่ใหญ่อันนั้นอะมันคือตำแหน่งอะไร
เออ อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตำแหน่งอะไรอะ
เออ
เอาง่ายๆคือมันเป็น
แม่เหลา
แม่
เออ
<laughs> จะพูดไปตรงๆเลยเหรอ
เอาพูดตรงๆเลย เออ
เอาเอาเอาภาษาบ้านๆก็คือที่ที่เมาเมาเขาอาศัยอยู่อ่ะมันเป็นเหมือนกับสถานรื่นเริงที่แบบผู้ชาย
อ่าสถานเริงรมย์
สถานเริงรมย์และแน่นอนว่าเขาก็จะมีแบบเจ้าของสถานเริงรมย์ที่เป็นคุณย่าคุณยายแก่ๆคนหนึ่งที่แบบเออคอยแบบนู่นนี่นั่นเมาเมาเนี่ยก็จะมีหน้าที่แบบว่าเออคอยแบบว่าทำงานต่างๆเนี่ยที่พี่สาวของรื่นรมที่พี่สาวของญาตินั้นนะเขาทำก็คือมีเมาเมาอ่ะไม่ได้อยากทำงานแบบนั้นที่แบบไปให้บริการเมาเมาก็เลยพยายามทำตัวเองอ่ะให้ไม่สวย
อ่า อ่า อืม
เติมกะที่ใบหน้านู่นนี่นั่นแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยระหว่างที่เมาเมาเนี่ยไปไล่เก็บสมุนไพร
อืม
ในในในป่าในดงตามที่เธอชอบเพราะว่าเธอเนี่ยมีงานอดิเรกกับการทดลองยามากๆกับการทดลองยาพิษอะไรเงี้ย
อ่า
อยู่ๆก็มีชายปริศนาสองคนอ่ะมาลักพาตัวเธอไปแล้วเอาตัวเธอไปขายเป็นทาสเว้ยเออทำให้เมาเมาอ่ะต้องไปอาศัยอยู่วังหลังอะไรเงี้ยมีหน้าที่ก็คือคอยซักผ้านู่นนี่นั่นอ่ะที่
อืม เออ อ่าเป็นสาวรับใช้
ชายสาวใช้ธรรมดาที่จืดจางมากๆเวลาเขามาคัดก็คือเมาเมาก็จะทำตัวแบบไม่สวยไว้ก่อนเลยเพื่อที่จะได้ไม่ถูกนำตัวไปแบบไปขายเป็นเป็นนางโลมอะไรประมาณนี้ทีนี้เนี่ยเรื่องราวของเรื่องนี้เนี่ยมันจะสนุกมากๆเพราะว่าตัวของเมาเมาเนี่ย
อ่า
เก่งมากๆแล้วก็ฉลาดมากๆทำให้ตัวของเมาเมาเนี่ยได้แบบว่าเขาเรียกอะไรไต่เต้าเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนนักชิมยาเป็นผู้เทสผู้ชิมอาหารอะของแบบของของราชวงศ์เพื่อที่จะดูว่ามันมียาพิษหรือเปล่าเพราะว่าเมาเมามีความรู้ด้านนี้และพระเอกของเรื่องนี้ก็คือหล่อมากๆนั่นก็คือตัวของจินชิหรือ
อ่า อ่า ใช่ อืม อืม
ขันทีพระเอกเป็นขันทีเก๋
เก๋
<laughs> ขอย้ำว่าเป็นขันทีเก๊นะคะ เออ โดยเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเออไขคดีปริศนาไปด้วยบวกกับว่าเออเรื่องราวความรักต่างๆที่ซ่อนอยู่ในเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็นรักต้องห้ามของแบบนู่นนี่นั่นคือมีมาเต็มมากๆแล้วเราชอบเรื่องนี้ทั้งเพลงเพราะด้วยเนื้อหาก็สนุกทุกๆตอนน่ะเราลุ้นไปกับตอนและทุกๆตอนเนี่ยเราลุ้นไปกับนางเอกเลยว่าเฮ้ยมันจะทำยังไงอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยจะแก้คดีปริศนายังไงเพราะว่าแต่ละเรื่องอ่ะมันเหมือนแบบต้องเป็นทั้งนักสืบทั้งหมอยาแล้วก็ใช้ความรู้ด้านยาเนี่ย test เรื่องพิษต่างๆอ่ะมาเพื่อไขปริศนาของเรื่องนี้
ใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยก็มีซีซั่นสองแล้วอยากให้ทุกคนไปลองดูบอกเลยว่าสนุกมากๆแล้วนางเอกแม่งฉลาดแบบแล้วตัวละครในเรื่องก็ฉลาดด้วยนะไม่ใช่แค่นางเอกหลายๆตัวละครในเรื่องฉลาดวางแผนแบบว่ายิ่งใหญ่มากสำหรับการแบบว่าอยู่ในราชวงศ์นี้อ่ะเออทั้งนำสนมอะไรทุกคนเหลี่ยมหมดเลยค่ะอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้ทุกคนไปดูต่อไปนะคะก็ต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มาใหม่มาแรงของเรื่องนี้เลยเป็นอนิเมะโชโจล้วนๆโชโจแบบว่าโชโจแบบตะโกนอ่ะเพราะมันไม่มีเรื่องอื่นมาสอดแทรกเลยนั่นก็คือเรื่อง
อืม
Honey Lemon Soda ดูจากชื่อเรื่องก็คือหวานฉ่ำแบบสดชื่นแบบ fresh ต้อนรับปีใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะโดยเรื่องนี้เนี่ยจะเล่าผ่านนางเอกนะคะผู้หญิงคนนึงเนี่ยที่เขาเนี่ยมีลักษณะนิสัยเป็นผู้หญิงจืดจางเป็นผู้หญิงที่ถูกแบบโดนแกล้งโดนบูลลี่ตลอดแล้วเธอจะเป็นผู้หญิงที่ไม่แสดงสีหน้าออกมาเลยไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ว่าเธอจะโดนแกล้งโดนอะไรเนี่ยเธอจะนิ่งมากๆแล้วเธอเนี่ยก็จะได้รับฉายาว่ายายก้อนหินค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยวันหนึ่งนะคะหลังจากที่เธอแบบสิ้นหวังมากๆจากการที่แบบเออถูกแกล้งถูกอะไรมามากมายเธอเนี่ยดันได้รับการช่วยเหลือนะคะจากผู้ชายคนหนึ่งที่เดินมาเห็นว่าเธอสะดุดล้มแล้วของตกอ่ะเหมือนเขาแบบมาเก็บของช่วยเธออะไรเงี้ยแล้วก็ยื่นให้เธอว่าเนี่ยฉันว่าฉันจะเข้าโรงเรียนมัธยมปลายอันนี้นะ
อ่ะ
ซึ่งจังหวะนั้นนะมันเป็นจังหวะตกหลุมรักเลยค่ะ แค่เขาแบบว่ามาช่วยเก็บของแล้วก็บอกเอ้ยเหมือนเป็นโปสเตอร์เหมือนแบบนางเอกอ่ะกำลังจะแบบเตรียมตัวเพื่อสอบเข้ามปลาย
ครับ
มันก็เลยมีโปสเตอร์แบบว่าของเรียนต่างๆเยอะมากๆแล้วตอนนั้นเหมือนนางทำหล่นอะไรประมาณนี้พระเอกมาช่วยเก็บพระเอกก็เลยเผยพูดประมาณว่าเฮ้ยฉัน plan ว่าฉันจะเข้าเหมือนมหาไอโรงเรียนนี้อะไรประมาณนี้ทำให้นางเอกอะเปลี่ยนใจ
อืมอืม อ่า
ว่าจะมาเข้าเอ่อตัวของโรงเรียนมัธยมนี้แล้วถ้าถามว่าชอบเพราะอะไรเนี่ยก็ง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าตกหลุมรักเพราะพระเอกย้อมผมสีเลมอนก็คือตามชื่อเรื่องเลย
เออ โอ้โห อ๋อตามผู้มา
อ่ะ ตามผู้มาแล้วนางก็เลยปฏิญาณว่าเออฉันน่ะถ้าฉันเริ่มต้นตัวฉันถ้าฉันเริ่มแบบเรียนมปลายแล้วอ่ะฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่เป็นยายก้อนหินอย่างที่เขาว่าฉันจะสู้คนแล้วนะฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืม โอเค
และเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับคนที่ฉันชอบฉันก็จะต้องยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรประมาณนี้เหมือน มีผู้ชายเป็นแรงผลักดันค่ะ
อืม
แต่ถามว่าดีไหมดีนะคะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้พัฒนาตัวเองต่อไปและแน่นอนว่า first impression แรกนะคะตอนที่เจออยู่ที่โรงเรียนนั่นก็คือเป็นจังหวะที่พระเอกเนี่ยกำลังจะเหมือนจะมีเรื่องกับเพื่อนนะเขาก็ได้ถือขวดเลมอนโซดาเข้าไปที่โรงเรียน เข้าไปในโรงเรียนก็เหมือนตามปกติก็จะถือไปกินแล้วทีนี้เหมือนเขามีปัญหาสักอย่างกับเพื่อนเหมือนพูดคุยกัน พระเอกก็เลยทำการเขย่าขวดเลมอนโซดา
อืม
แล้วก็เปิดฝาให้มันกระชอดแบบว่าให้แบบพุ่งใส่ปรากฏว่าเพื่อนหลบได้และแน่นอนว่าคนที่เปียกด้วยเลมอนนั่นก็คือนางเอกนางเอกไม่เดินอยู่ข้างหลังพอดีก็เลยโดนแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนี้ก็มาลุ้นกันนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบว่าเออหนุ่มผมสีเลมอนกับหญิงสาวที่เขาเรียกว่าอะไรหญิงสาวที่แบบว่าไร้ความรู้สึกเนี่ยจะเป็นยังไงแต่บอกไว้ก่อนเลยที่เราชอบเนี่ยเราชอบที่นางเอกเนี่ยพยายามจะต่อสู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เลยรู้สึกว่าเออมันเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตอนแรกมันเห็นได้ชัดเลยแล้วมันมีความแบบโชโจจ๋าแบบโชโจโชโจแบบมากๆก็เลยมองว่าเออเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามมาแล้วบอกเลยว่าในมังงะคือหวานแหววแล้วก็หลายๆคนเนี่ยรอติดตามเรื่องนี้กันเลยค่ะซึ่งเรื่องที่สามที่ฉันรอคอยในซีซั่นนี้เลยค่ะนั่นก็คือเรื่อง
เออเออ เอ้า โอ้ย โอเค
Doctor Stone อ่าและภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายแล้วน่าจะเป็น
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่เป็นภาคสี่แล้วภาคสุดท้ายน่าจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วสุดท้ายแบบ final แล้วอ่ะถ้าพูดภาคผิดก็ขออภัยแต่เป็นภาคสุดท้ายแล้วก็คือถ้าใครได้ดูตัวของ
โอเคโอเค
ด็อกเตอร์ Stone นะคะจะเป็นเรื่องราวเรื่องย่อของมันก่อนดีกว่า
ครับ
เรื่องย่อของมันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เล่าผ่านอิชิคามิเซนคูนะคะเด็กหนุ่มที่คลั่งไคล้ในวิทยาศาสตร์มากๆคือวันๆเนี่ยเอาแต่ทดลองแล้วแน่นอนว่าพ่อแม่ support เรื่องการทดลองเป็นอย่างมากคือบ้าคลั่งเลยพ่อเป็นถึงนักบินอวกาศที่แบบไปสำรวจนอกโลกอะไรประมาณนี้ส่วนแม่เนี่ยจำไม่ได้แล้วอะไรแต่ว่าประมาณนี้ทีนี้เนี่ยอยู่ๆวันหนึ่งในขณะที่ตัวของเซนคูเนี่ยกำลังทดลองวิทยาศาสตร์ของเขาเอง
อ่า อืม
พ่อของเซนคูก็ได้ทำการเดินทางบินไปดวงจันทร์หรือบินไปที่ไหนสักที่หนึ่งคือบินอวกาศอยู่ไม่ได้อยู่ในโลกซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีมนุษย์เพียงแค่เจ็ดคนเท่านั้นที่อยู่นอกอวกาศ
อืม
แต่ทุกคนบนโลกก็คือใช้ชีวิตปกติอยู่ๆเนี่ยก็มีลำแสงสีเขียวประหลาดอะ
อืม
ส่องสาดมาทั่วโลกและทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกอะกลายเป็นหินทั้งหมด
อืม
อ่าทีนี้เนี่ยแม้แต่ตัวพระเอกเนี่ยก็กลายเป็นหินและแน่นอนว่าหลังจากนั้นเนี่ย เวลาก็ผ่านไปถึง สามหมื่น กว่าปีถ้าจำไม่ผิดนะในเรื่องมันจะบอกว่าประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าปีพระเอกเนี่ยก็ใช้แบบว่าเหมือนมีสติตลอดตอนที่เป็นหิน
อืม
นับเลขในใจเพื่อให้รู้ว่ามันผ่านมาแล้วกี่ปีคือเป็นกูกูเลิกนับแล้วจ้ากูทำใจแล้วไม่ตื่นก็ช่างแม่งแล้ว
เออ นับเป็นวินาที
นับเป็นวินาทีแล้วก็นับไปเรื่อยๆจนกว่าจะแบบจนกว่าเจ้าเองจะออกมาจากหินได้แล้วทีเนี้ยพระเอกเนี่ยมันร่างของพระเอกดันแบบว่าไปอยู่ในใต้แบบว่า
ใต้ถ้ำค้างคาว
ถ้ำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่าเป็นถ้ำค้างคาวเนาะแล้วเวลาผ่านไปหลายหมื่นปีจากตึกโรงเรียนเนี่ยก็ซัดเซพระเอกไปจนพระเอกเนี่ยไปอยู่ในถ้ำอ่ะแล้วถ้ำนั้นมันก็เป็นถ้ำค้างคาวอยู่ๆเนี่ยตรงต้นคอพระเอกก็โดนเอ่อ น้ำอะไรบางอย่างที่มาจากในถ้ำค้างคาวหยดใส่ตรงหลังคอจนวันหนึ่งพระเอกก็ได้ฟื้นขึ้นมาจากการถูกกันจากการที่ตัวเองเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ยุคหินอ่ะเออจากการที่กลายเป็นหินทีนี้พระเอกก็เลยพยายามหาวิธีการใช้ชีวิตให้รอดพ้นจากการที่ อยู่ในยุคหินที่ไม่มีใครเลยบนโลก
อืม
คิดดูดิกูต้องตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอใครเลยอ่ะเออและแถมไม่พอพระเอกก็ฉลาดชิบหายใช้ความรู้ที่มีเนี่ยศึกษาหาวิธีว่าทำไมตัวเองถึงกลับมาได้ฉะนั้นพระเอกจะต้องหาวิธีการช่วยคนที่อยู่แถวนั้นให้กลับมาพระเอกก็พยายามตามหาก็โชคดีที่มันอ่ะร่างมันอ่ะอยู่ไม่ไกลจากเพื่อนสนิทมันก็เลยทำให้โอเคกูรอแล้วว่ากูจะต้องฟื้นคืนชีพเพื่อนให้ได้แต่ก่อนอื่นเนี่ยพระเอกก็ทดลองในการที่ใช้นก
อืม อืม
มาเป็นดูทดลองอะไรประมาณนี้เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของคนในมายุยุคคนยุคปัจจุบันที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ยุคหินอ่าก็เลยแบบว่าถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องนี้เป็นยังไงก็สนุกมากเรื่องนี้เนี่ยเด่นมากด้านวิทยาศาสตร์ความฮาแล้วก็ภาพสวย
อืม
ถ้าใครชอบสามอย่างเนี่ยเรื่องนี้ตอบโจทย์เลย
อืม
และเรื่องนี้เนื้อหาค่อนข้างดีอาจจะไม่ได้เดายากมากแต่เราขนลุกทุกครั้งที่มนุษยชาติเนี่ยสามารถทำอะไรบางอย่างได้
จริง
ไม่ว่าจะเป็นสามารถมีแบบเขาเรียกอะไรนะสามารถใช้ไฟฟ้าได้ครั้งแรกสามารถทำยานพาหนะได้ครั้งแรกสามารถทำนู่นทำนี่ได้อะไรเงี้ยมันทุกครั้งที่มันรู้อ่ะมันขนลุกเสมอ
อ่า อ่า อืม
อืมก็เลยรู้สึกว่าชอบมากหรือแม้แต่ตอนที่เซนคูเนี่ยรู้ความจริงสามอนิเมะที่พี่เนี่ยรอชมใน สองพันยี่สิบห้า เอาเป็นว่าแค่ซีซั่นนี้ก่อนนะคะทุกคน
โอเค โอเค